สาวคัดสิพาลงเบิ่งเสเนาะเบิ่งฝนตกเบิดมือเลย นะคือสาวคัดไปอยู่เทิงเนี่ย นี่มันเป็นทางลงเสฝนตกสองมือเรียนติดต่อกันเลยนะพายุเฮาเวียด อยู่เวียดสาวคัดเห็นเขาเจ้าไลฟ์สดอันพายุเฮาตลอดเลยเนาะ นี่นะ บ้านสาวคัดก็คือเวียดเนาะติดกับเวียด ฝนก็ตกเบิดมือเบิดเวนเลย สองมือเรียนติดเนาะถ้าเป็นเจ็ดมือเจ็ดคืนตะกี้นี่มีโทมแน่นอนเนาะ ตะกี้นี่หึ่นมา เสิงเหินเซาคัดเลยนำหึ่น ตอนนี้แม่น นำแม่นอันนี้แล้วเบิ่งเพอ เพอก็ลงมาจอบเนาะ จอบเหอเขาเจ้ายันเหอลมมาย้ายเหอขึ้นตลอดนำหึ่นเนาะ ก็ต้องย้ายเหอขึ้นมาตามนำ ยามกลางคืนเขาเจ้าก็ ลงมาจอบเหอตลอดเนาะต้องย้ายลักเหอมัดเหอ นี่นะกายกอไผ่แล้ว นะเขาเจ้าก็สิมาย้ายลักนี่แหละ ลักซ้ายเหอ ย้ายขึ้นตลอดเลยย้ายตามนำ นี่นะ พาดพูน นำโถมแล้วเนาะ ขนาดอันนี้ฮะก็ซ้อมมือเนาะฝนตก เดียนกันซ้อมมือเลยตกมันมือเบิดคืนเนาะ นำก็สีหึ่น กายก็ไผ่แล้ว อืม เขาเจ้าลงมาย้ายเหอซอยกันอีกแล้วนะ ย้ายขึ้นไปเรื่อยๆย้ายตามนำไทบ้านสะคัด คือที่ใส่พาเหอพาดีก็ลงมา ย้ายเหอเจ้าของ อืม ย้ายขึ้นมา ทั้งคืนก็ได้ลงมาเฝ้ามาจอบตลอดเนาะ ย่านเหอไล่เหอเลย
เอาแล้วเบื่อ นี่นี่เบื่อ ไว้เบื่อเก่งไว้ไว้
สาวคัดก็กลับเหินๆก่อนเนาะ ปีนี้ฝนถือว่าตกหนักเนาะ บางปีน่ะมีแต่โทบมีแต่เลยเนาะ ปีกายปีซืนนี่แม่น ขึ้นมาเซิงนี่เลยเนาะ เซิงกกไม้เซิงเหินสาวคัดเลยเซิงนี่แหละ นำขึ้นฮอดพีเลย ปีนี้ก็ ถือว่าส่ำนี้ยังมีหุ่นแฮงอยู่เนาะ น้ำเคยท่วมเมืองนองแต่สองพันสิบเอ็ดพู้นเนาะ เคยท่วมหมดเลยสาวคัดก็เคยย้ายคนเคยคนคอง เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าแล้วก็เขาเจ้าปล่อยน้ำปล่อยอะไรเนาะก็มีค่อยท่วมแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสาวคัดสิพา มาเบิ่งน้ำเซอีเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สามฝนก็เซาตกแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะมาอัปเดตน้ำสิขึ้นหรือลง <laughs> น้ำลงหลายเติบเนาะ เดี๋ยวสาวคัดสิพามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เบิ่งทรงก็คือสีแดดเนาะ เช้ามื้อนี้ก็น้ำลงหลายเติบเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่ฝนก็เซาตกแล้วเนาะ เช้ามื้อนี้สาวคัดก็พาลงมาเบิ่งอีก น้ำลงซ้ำเลยแล้ว ทีแรกสาวคัดคิดว่าคันฝนตกติดต่อสี่ห้ามื้อนี่น้ำขึ้นฮอดพุ่นเด้ อันนี้ก็น้ำลงแล้วก็ถือว่าดีเนาะ มื้อวานนี้ที่สาวคัดลงแม่นพี่เนาะน้ำขึ้นค่านี้ มามื้อนี้ก็ลงแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝน หยุดตก นะ ป๊าดขี้ตม เวลาน้ำลงก็เป็นขี้ตมในนี้เนาะ นะ ลงฮอดพุ่นแล้วเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึมๆตอนเช้า เบิ่งทรงก็คือสิฝนมีตกหนึ่งมื้อนี้เนาะ นี่ล่ะ ถ้าอันฝนตกติดต่อกันหลายมื้อก็น้ำหึ่นหลายเนาะ แต่อันนี้ก็ยังดีเนาะน้ำลง สาวคัดก็พามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งซื่อๆมาเบิ่งเซอัปเดต <laughs> มีอะไรหลายเนาะในสาวคัดก็สิย่างเหินๆละ นะป๊าดมื้อวานนี้เหินฮอดผีเด้ พี่ฮอดพี่ เออตัวนี้จนข้างโคกเลยเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้เบิ่งทรงนำคือสิหึ่น หลายเขาเจ้าก็เลยเอาเหือขึ้นมาไว้ พอดีนำลงเนาะเช้ามา
คนก็เว้า
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็มีอ้ายๆฝั่งไทยแล้วก็หมู่เฮ็ด YouTube นำกันนี่แหละเพจรุ่นเดียวกันเนาะบ่าวบุญตาเพิ่น มาลิ้นนำแล้วก็อ้ายๆฝั่งไทยเนาะ
แล้วก็สาว
นี่ก็ผู้สาวมาจากเซโปนบ่นี่
โดยสบายดี
ชื่อแนวเลย
พาผู้สาวไปฝากบาวบุญตา
โอ้ ชื่อหยังเจ้า
เอาสามก็ได้
ชื่อเวิร์น
ทำได้อยู่
โอ้ผู้นั้นเด้ อยู่เซโปนนำกันเบิดเลย
สองไอ้น้อง
โอ้
สองเอน้องสองเอน้อง
นี่ก็อ้ายมาจากฝั่งไทยเนาะ
ครับสบายดี
สื่อแนวเลยเนาะ
มันคนเดินทาง
อ๋อ
ครับ
ฝากส่องเลยเด้อซื้อส่องเลยเลย YouTube
สองเฮาวะกะมันคนเดินทางนั่นแหละซื้อซื้อนี่เลย
แม่น อ๋อ นี่เด้
สบายดี บอกโกยพาลุยเด้อฝากซองแน่ซองกับบอกโกยพาลุยเลยแมนฝากติดตามแน่
โอ้ บอกโกยพาลุย คนบ้านพอเลย
บ้านอาดอน
โอ้ ติดตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ยังไล่ซองอยู่เนาะมื้อนี้นี่นะ
สัตว์ขนาด
ที่ก็เป็นบาบุญตาเนาะเห็นรุ่นเดียวกัน
สบายดี เอฟ ซี สาวขัด มื้อนี้บอมตากะสิมาเยี่ยมยามสาวขัดด้นแหละบ่ได้เยี่ยมยามหากะแต่เรียนจบปี สองพันสิบห้า พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เยี่ยมยามแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นะก็ได้มารีดนำกันมื้อนี้เนาะ
แม่น ฝากกดติดตามช่องในเด้อพี่น้องบ่าวบุญตาบ้านนอกเผ่ามังกร
แม่นสองเพิ่นก็
คิดว่า คิดว่าบ่าวไทยบ้านนอก
ลุยๆเนาะเฮาป้านำแล้วก็ คลิปเที่ยวชนบทนำเนาะฝากติดตามได้เด้อ
แม่น วิถีชีวิตชนบท
ทางนี้เด้
สบายดี ข่อยบ่าวไทยบ้านนอกชนเผ่าบรูนี่ล่ะ
อ๋ออยู่เซโปนแม่นบ่
แม่นแม่นอยู่สิบวนบ้านเดียวกันกับบ่าวโกยนี่
ซื้อซอง
มื้อนี้ ซื้อซองบ่าวไทยบ้านนอกชนเผ่าบรูนั่นล่ะ
ซื้อแท้เด้
<laughs> ซื้อแท้บ่กะไทยบ้านนอก
เพิ่นเอ็ดเพลงนำเนาะ
เฮ็ดเพลงเฮ็ดหลายอย่างแต่ก็
ฝากไปติดตามได้
บ่ดังคือเก่า
คลิปต่อไปแล้วก็เพลงเพลงนำเนาะ
สื่อแท้ธัญญา
เฮ็ดหลายอย่างนะ
บ่าวธัญญาสื่อแท้
วันนี้ก็มีโอกาสได้บรินนำเนาะแล้วก็มีไอ้อ้าย
แม่นแม่นมื้อนี้มีโอกาสกันมาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้อง
ฝั่งไทย
สบายดีสบายดี
อ้ายเพิ่นมาจากฝั่งไทยนะ
แฟน
มาจากอุดร
โอ้มาจากอุดร
โดย
อ้ายเพิ่นมาลินนำมันนี่ก็โอ้ยนี่นะแต่งเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวกินเนาะป้าก็เพิ่นก็โขเองนี่
มาเล่นน้ำ
อ้ายเพิ่นเป็นคนโขเนาะป้ากะ กำลังสิต้มมื้อนี้ก็มีเมนูต้มปลานะ
เอาจากสามสิบนาทีเลยเด้อ
ต้มปลา
กำลังค้างหม้ออยู่เมนูต้มปลา
เห็นบ่ เราจะคลิปเด้อ
สวยอ้ายกิน
เราสิไปสัมภาษณ์เราคนเดียวบ่ได้เด้เราสัมภาษณ์คืน
แล้วก็สิตำมะฮุ่งนำเนาะ นี่ อาหารก็มีแต่ซ้ำนี้เลย อาหารบ้านๆ มีเมนูต้มปลา
เฮากับ เอฟ ซี คือกัน
เดี๋ยวทากินข้าวกินน้ำกันเนาะ
เฮาแฟนตัวแท้บ่แม่นแฟนตัวยง
กำลังเอ็ดอยู่น้ำกินอยู่
น้องปรุงแตงเนาะ แม่นปรุงแตง
เมนูต้มปลา
ปรุงแต่งยังกำลังต้มแล้วว้าว
ต้มปลาครับ
ต้มปลาเนาะ
โอ้ยปรุงแต่งปรุงแต่งมันกลายแล้ว
แม่น
อันนี้มันยังแป้งนัวเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
แป้งนัว
เบิ่งพี่น้อง
เสื้อหน่อยเสียบหน่อยเสื้อลายเสียบลาย
ผู้ไทยเด้แป้งโน่บ่
คนงามเนาะ
โอ้ยมีดึงเบอร์ซ้าย
ปินไปทางใดกะกองเนาะปินไปทางหน้ากะกอง
ว่าแป้งโน่บ่เขาเอิ้นนะ หรือว่าแป้งนัว
ทางข้างกะกอง
แป้งนัว
แป้งนัวเนาะ
ทางล่างกะกองพี่น้อง
คิดว่าแป้งโน่ใช่ดอก
คนบ่การนำกล่อง
บาง
โอ
มีแล้ว
คนเอิ้นว่าแป้งโน่
้ย
อ่าผู้ไทยเนาะ
ผู้ไทยแม่น
ดีแต่ว่าคนเคยเข้ากองนะคนคนบ่เคยเข้ากองนี่อีหยัง
เอิ้นไม่คือกัน
โอ้ยพบแล้ว
เนาะสุมเจ้านี่ ลัดไปลัดมาอยู่กว่านักข่าวอีก
น้ำตาลเข้าไป
หลายโพด
อันนี้แม่นเพิ่นกำลัง
ขนม
เฮ้ยขนอ
สิต้มปลานิ่นสู่ทีมงานกิน
รสดี
โอ้ยคิดว่าน้ำตาลจะดอก
รสดี
สิเค็มบ่เนาะ
เฮ็ดเข้มๆโลด
ใส่ลายแซ่บลาย
ใส่เกลือ
อืม
ใส่ขนมคิดว่าใส่น้ำตาลเนาะ
แต่อายไปเป็นมือกลองให้เราซะเด้อ
เอามันกระดับ
อืม
ลายอะไร
แม่นแม่น
ลายเนาะ
เสร็จบอลนะแบ่งปีกก็ได้ดินี่
ปิ้งยันมันดนนะ
อืม
แม่นโดนอยู่ปิ่ง ปกติค่อยปิ่งสมอหม้ออบเอา
อ๋อ
โอ้โหปลาตัวบางใหญ่เลยเนาะ
แม่น
ตามตัวอย่าง
แซ่บคักเลยแหละ อิ่มอย่างใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย สองโต้คนเนาะ
โอ้
ปลานิ่นฝั่งไทยกับปลานิ่นเนาะ
ปลานิน
คิดว่าปลาหักปลายังคางดำบ่แม่น
บ่แม่น
คือกับปลาพีเหรอ
ปลานิน
ก็บ่แม่น
เต็มหม้อเลยเนาะ
ปลาทับทิมปลาทับทิม
เออ
เล่นปลานินคือกัน
คักๆมันนี่
ปลาทับทิมมันสิออกสี
ลาวก็บ่อยากสิว่าเนาะปิ้นทางใดก็กองเนาะ
เอาของไทย
ปิ้นทางพี่เพิ่นกองเห็นเห็นหน้าตัวเองอีกกองตัวเองอีก
เต็มหม้อเลย น่าสิต้มสมอใหญ่ๆเนาะ
เต็มครับบัดนี้
เราเฮ็ดกับข้าวเก่งๆพี่น้องเคยเบิ่งคลิปเราเนาะ
กินก็งามเฮ็ดเฮ็ดกินก็เก่งอีกเนาะ
มีหลายซองอยู่ได้ไปชิมกับข้าวที่เราเฮ็ดนี่
แม่
เขาบอกว่า
คนงามเฮ็ดกิน
อย่าไปชิมเด้อเขาบอกว่า
ส่วนไก่ได้จะได้กินต้ม
ถ้าได้ชิมแล้วต้องได้ชิมตลอดเขาเจ้าว่า
ไก่ลายอยู่บ่
ซิมแล้วติดใจ เมื่อบ่ได้เลยฝั่งไทย
ไก่ตายไปแล้ว
แม่ ขอเป้าปกตินะไก่ได้เลยแต่ต้มไก่เนี่ยต้มไก่
แต่มื้อนี้เราได้กินต้มปลาเนาะ บ่ได้กินต้มไก่ครับ เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้าสิมากินต้มไก่นำเด้อ
พอดี
จำไก่มาแต่เฮือนเด้อบอกเรา
เออนะ
เอาไก่หามานำเด้อ
เออเจ้าซื้อไก่มาคอยสิต้มให้ว่ะ
มากินน้ำแล้วกัน
สิพาบ่ออนจับไก่มาเลย
เดี๋ยวสิหาไก่มาแต่บ้านได้สิมาให้
ไก่พ่อหนาอ่อนด้วยนะ
ไก่ได้บ่
ลายลาย
ตัวเดียว
ตลอดว่าจุมอยากจุม
บ่ลายตัวเดียวไก่นะ
ไป
มาเพื่อนแม่เวไปจมคนหลับแม่
เออคนรักเบ
เอาไก่เอาเป็ดมาแต่เฮือนว่าสิต้มสุกินดอกเจ้าบ่จักสูตร
ตั้งไปเลี้ยงให้เขา
งามงาม
ตอนเขาไปตอนนั้นไก่ยังเยอะ
ตัวจริงตัวจริงงามกว่าใน YouTube อีดีเนาะ
ใน
ใน TikTok ก็ติดตามเพิ่นอยู่เบิ่งเพิ่นคลิปเพิ่นอยู่บ่อยู่บ้านใดที่เจ้าไปสัมภาษณ์อัน เขาเฮ็ดคอกยังคนเล็กน้อยบ่
อ๋ออยู่ต่างอะไร
คนอยู่ ตั้งอะไรบ่
แม่เดี๋ยวนี้เขาตับปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วดีแหละ
แม่
เอ้าคือดีแหละ
เราก็ไปหาเงินในเดี๋ยวนี้เราแบะนำ
โอ้
แบะนำเจ้า
เนาะ เขาในเฮ็ดได้คือดีเขาปัวบ่
แม่น
อืม
โปเด้แล้วก็อันนี้โปทางหีดนั่นแหละ
ปัวทั้งเฮ็ดทั้งคอง
แต่ว่ายานี่เขาไม่ได้กิน
ยาไม่ได้กิน
แม่น
แต่ว่าปัวทั้งเฮ็ดเอา
แม่น
โอ้ก็ดีเชยเนาะ
แม่นแกหีดเขาเลยแล้วก็แล้วเลยเขาจะปล่อย
โอ้เห็นเขาเฮ็ดของเนาะ เห็นอยู่คลิปเจ้าตอนนั้นโอ้คักเจ้าลงใน TikTok ก็ดังแล้วเนาะคลิปนั้นเนาะ
แม่น
ครับสุดยอดเลยเอาเอาขอให้ปังๆตลอดแล้วแหละ
สาธุ
<laughs> โอ้ยบ่สาธุก็ได้เนาะคนเบิ่งอยู่แล้ว
ซอยหอมต่อบัดนี้
บ่ไปเป็นนักข่าว
ว่าพวกนักข่าวนะที่ไปถ่ายข่าวเขาก็แม่นแบบนี้คือกันจ้ะยากกันคือกัน
อยากจะแบบเห็น
เนาะ เนาะ
พยา
บ่ขอบคาราโลกะ
แต่ว่าในโทรทัศน์มันเห็นว่าจะตามกัน
พยากันเนี่ย เราขับไปทายลุง
ไอแสบพอเป็นมือกลองเฮ็ดได้อยู่เลย
ขับไปทายลุงพลพยากัน
ตั้งจิตตั้งใจ
อ๋อตอนนี้ เพิ่นก็กำลังซอยผักเนาะ
ไปไปทำ เฮ็ดบ่คุยเฮ็ด ไปสินั่งเบิ่ง
ตำหงก่อนกันละ
เอาบ่ล่ะ
ถ้าต้มปลาสุกก่อนบ่จึงตำหุงเนี่ย
แม่น
ได้แต่บ่
โอ้
ปลาสุกแล้วจึงลวก
อย่ามันคลายเครื่อง
เอาน้อย
อ่าแม่นละ เป็นมาจึงตำเนาะ
เดี๋ยวจะหนีพาไปหาหลังสาวไก่กองไปเจอกันเลย
แล้วก็ตำมาหุงเนาะ
สาลาบ้านตะกอน
คนก็งามเฮ็ดกินก็เก่งอยู่เนาะ
บ้านไอ้แม่นมื้อนั้นเลย บ้านเฮาไลฟ์สดเลย อยู่ห่าง
ใช่ใช่ผู้สาวสุด อายไล่สดตำลูกนี่อยู่ใช่
เอออยู่บ้านค่อย
บ่
เออ อยู่บ้าน
เขาไปอยู่บ้าน ซอยซอยพี่น้องทางซอยนี่เนาะ ซอยพัก อืม
คือต้มปลา
เออ
ซอยพักที่ต้มปลา มื้อนี้ เบิ่งใน YouTube แล้ว มื้อนี้มาซิมตัวจริงพี่น้อง มาซิมฝีมือตัวจริงเลยมื้อนี้
อืม อันนี้
อืม
ลงหม้อเลย กวางส้ม
ใส่หม้อ
ปกติ บางคนก็เซอร์หน่อไม้ส้ม
อืมแม่น ตามสูตรละ
แล้วแต่บางคนมัก
แล้วแต่สูตร แล้วแต่บางคนมักแล้วสูตรใครสูตรมัน
อืม
แต่แต่ว่าสูตรนี้เด็ดที่สุดละ คนก็เด็ด
บ่คิดเลยว่าจะได้คลิปว่าจะได้ถ่ายคลิปแบบนี้มื้อนี้บ่คิดเลย
บ่คิดว่า บ่ได้เด้เขาต่อยังบ่ฮอด
บ่ได้
เปิดผักแต่กระโปรงเลยบ้าน อืม
อืม
ประมาณนี้
ได้บ่
ไอ้ล่างแล้วตาย
อ้าวสิบสี่คนผู้สาวอยู่
งามกับบ่งามก็หักกำลังใจกัน
สุกแล้วเมนูต้มปลาเนาะ โอ้แซงแบบว่าหน้าฮาวเป็นเวินเลย <laughs> ตัวจริงไม่ได้ฮาวซ้ำอยู่กล้องนะ
สุกเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ยต้มปลานิลของแท้
เลือกแท้โอ้ พี่น้อง ผู้สาวจากงามบ่งามจนยากกันทายดีเนาะ
ถ้าได้ปลาเซไปหาสดๆแห้งสิคัก
พี่
ปลาเซมันมียามใดน้อง
อันนี้ก็ซองหนึ่ง อันนี้ก็ซอง
มีถุงยาม
มี
หนึ่ง
อะไรขัดไปหา
ทุกยาม
อันนี้
ถ้า
แม่น
ก็ซองหนึ่ง
ได้ไปหาไปหาเองบ่
อันนี้ก็ซองหนึ่งอ้า
หรือว่าไปเอ่อไปหาซื้อเพิ่นเอามาขาย
พี่ลึกแท้
ตอน
ไปหาเองเลยเนาะ
ตอนน้องทรายอยู่แม่นน้องทรายไปหาตลอด
คือหลายซองใช่ปะ
โอ
แม่นสิไม่ได้ซื้อเลย
้
อืม
เพิ่นสิไปหาเองตลอด
เดี๋ยวนี้แม่นซื้อกินแม่น
ผู้สาวงามเนาะ
แต่ตอนนี้ได้ซื้อแล้วเนาะน้องเพิ่
ทีมงานจน
แม่น
นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ
ญาติกันทาย
นี่นะครับต้มปลานิ่นแซ่บๆครับ ฝีมือน้องคัด ทุกอย่างเอาในหัวในสวนเบิดเลยนับตั้งแต่ฮาฮานี่คือคานะครับ
ห้าบ่
แม่
ฮานี่คือคา
ฮะ
อ๋อ
ห้าบ่
ฮา ฮาก็คือคา
อ่า
บ่
อ่าหัวซักเซอร์ก็คือหัวสิงไข่
สักเตอร์
โอ้
เนาะ
อืมมะขามนี่คือมะฮาม
เดี๋ยวนะ
มาห้าม
มะฮาม คือภาษาผู้ไทยนะ
แปลกว่ะ
บ่คือกันเนาะ
กำลัง
บ่คือกันบ่คือกัน
แตงผักเขา
อู้ยสุดยอดครับ
คือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะ
ฝีมือเพิ่นมานี่
สุด
เอามาเด้อเบื้องหลังคุณเจ้าเด้อสิลง
แซ่บแซ่บแซ่บ
TikTok แหละ
แซ่บแน่นอน
เอาเด้อ
โอ้
ผู้ใดเป็นผู้ใด
หอมแต่ว่า
อร่อยแน่นอนครับ
เอ้า ไผสิตำบักหุ่งไง บ่าวไทยบ้านนอกมาตำบักหุ่งไหม
หืม
บ่แม่นเอาห้องบ่
บ่อยากบ่อยากถอกทิมจังหน่อยนะ <laughs> บ่มีไฟกินเนาะ
มาตำบ่เป็นนะโอ้ กินเป็นเนาะ
ได้ละ แล้ว
ไอ้หน้าเราเราแน่แหละ
บ่เป็นเสี่ยว
ฮอนฮอนฮอน เออ
ได้มาพี่ในอาจจะถ่ายรูปเซ็นหน้าปก
โอ้ยตายคักเด้อ
สิถ่ายเมืองไทย
เอาตรงบ่เอาตรงตรงบ่
เออ เซ็นหน้าปกใน YouTube
เอายกโปะบ่ธรรมดา
ยกก็ยกได้
หนุ่มไทยลอยเมีย
เออ
เขียนมาจังซี่เด้อฟาดหัวคอนะ
หนึ่งสองสาม โอเคขอบใจ
เพิ่นเพิ่นลอยน้ำว่ะลอยน้ำคำโค้งเพิ่นบ่ได้ขี่รถเด้อ
โอ้โห ต้มปลาฝีมือสาวงามเมืองนอง
อืม อย่างแซ่บ
เมนูตำมะฮุ่ง
มันมีตำพุงแล้วมัน
เออให้ตำบักหุ่ง
ยังมาแล้ว
อันเจตุกเพิ่นปรุงไว้แล้วเด้นี่
เออ
มีแต่เอามาหุงลงไปเลย เพิ่นปรุงเครื่องไว้แล้ว
เอาแล้ว แล้วบ่กินนะบ่น้อง
เราคาเวียกไปสอนนักเรียน
กิน
โอ้ไปสอนนักเรียน
โอ้ฮอนโมงเลยเด้สองโมง
ฮอดโมง
ผู้ปรุงแต่งคันบ่ได้กินซ้ำเนาะ
อืม
อืม
ไปแล้วคุยโทรศัพท์ยางย้อยๆไปแล้วเราก็ได้
โอ้เพิ่นเป็นครูเพิ่นเป็นครูบ่
งานเป็นครูเป็นอาจารย์
เป็นครู
ต้มปลากับฝีมือน้องคัดครับ ตำบักหุ่งกะฝีมือน้าสาวน้าน้าสาวเดือนเท่านี้เนาะ
น้องแม่เพิ่น
แม่
เบิ่งแน่เพิ่นนะครับ
เป็นน้องแม่บ่
ร้านแม่ลูกของน้องชายพอ
อืม เป็นแต่แซ่บครับโอ้ยหอมหอมหอม
น้ำลายสิออกแล้ว
โอ้หอมปลาแดก
แต่กินนี่หอมปลาแดกมากเลยปลาแดกซื้อหรือปลาแดกเฮ็ดเอา
ขาวขนาด
ปลาแดกซื้อ
กับเมนูปลาเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดเก่งแถวนี้เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นปลาแดก หยังก็สร้างเกี่ยวกับปลาน่ะเพิ่นสิเฮ็ดเก่งเพราะ
บ่ตาเป็นกันนักข่าว
เพิ่นมีปลาหลาย
ซิม
เลยนี่
ซิมเด้อใครอยากซิม
เอาซิม
อืมซิมบ่ซิมบ่
ซิมซิม
บ่าวบุญไตตากล้อง
ได้ญาติกันอีกเนาะ
ใส่หยังอีกบ่
แซ่บบ่ตากล้อง
รสชาติจัดจ้าน
โอ้จัดจ้านแซ่บมันบ่
ซีมกับญาติกันอีกเนาะพี่น้องเอ้ยตายตาย
แซ่บแซ่บครับ
อืมเป็นจังไดเนาะ
สุดยอดสุดยอด
แซ่บ
น้องเออว่าซั่น
หอมปลาแดกเนาะ
เล่าบ่ฮู้เนาะ
ได้การแม่นบ่
เราใส่ตอนมานำแหละมันอยากอันนี้
สูตรลาวเล่ากะ เราก็แซ่บแล้วแต่ถามซุมเจ้าก่อนเป็นนายพรานบ่
อืม
พอบ่หรือสิใส่หยังอีก
พอพอแล้ว
พอบ่
พอแล้วแม่นบ่อืม
โอเคแล้ว
สุดยอดครับอ่ะกินข้าวน้ำกันครับทุกคนครับบัดนี้กินข้าวกินข้าว
นักข่าวเพิ่น
เอาถาดลองลองตักใส่จานอี
ช่องสุดท้ายช่องอมรินทร์ทีวีเลยนี่
กว่าอีกนี่นะ
นี่ตักใส่จานแล้วเนาะ ตำมะฮุ่งแซ่บๆสีมือสาวผู้ไทยเมืองนอง
อืม
เรียบร้อยโอ้คือสิคักอยู่เนาะทุกคนเนาะ ตอนประแดกกับตอนบางใหญ่เลย แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน
เอา กำลังกินคักดีเว้ย
ปลา
ตัวไหนตัวไร
โอ้
เอ๊ะเนาะไป
มือกลองอย่างเด็ดเนาะ ไปไปเป็นมือกลองให้สาวคัดได้เลยได้นี่
เอาเพิ่นโลดเอาเพิ่นมาเป็นมือกล้อง
สุดยอดครับหลังจากต้มปลาแล้วตำบักหุ่งแล้วน้องจัดแจงมานี่ จะโดยงวยเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วมานี่
ใครดูกินกับตำ
จะโดยระเบกา
อืม
เอา
จะ
คนละแบบได้นี่
แมงหง
จะเหาะเมียงหง
อืมจำมีอาหง ตำบักหุ่งครับมีอาหงก็ได้
เอามามา
มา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 บ่าวเอ้ย
ผักใส่สองจาน
กินข้าวกินน้ำ
แล้วแล้วเมนูมื้อนี้ก็มีแต่สองอย่างเนาะง่ายๆต้มปลาตำมะฮุ่ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
สุดยอดครับแซ่บแซ่บมามา
มาเด้อกินข้าวนำกัน
แซ่บหลาย
กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
แซ่บแซ่บ
จะโดยงวยเด้อ
เลยไม่เลย
ที่มือน้องคัดครับคักหลาย
อย่างเดียว
เด้อต้มปลาอย่างได้อยู่เนาะ
เอาเสียเวลาบัดนี้
อ่ะ ตอนนี้สาวๆกับกลับปะแล้วเนาะ
มาเด้อ
นี่นะ ขอบเจอหลายๆขอบเจอบุญมูสุคนนั่นแหละที่มาลิ้นนำมื้อหน้ามาลิ้นนำเมื่อบอกล่วงหน้า
ขอบใจสำหรับข้าวนำเนาะ
เตรียมไหนอยู่นำกินท่า
โอเค
อ่ะไอ้อ้ายเพิ่นก็กลับปะเลยเนาะ
กลับไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้สองคนมาแต่ถ่ายบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ขอบเจอได้หลาย คลิปนี้สาวคัดก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้
ขอบใจหลายๆเด้อที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินแซ่บหลาย
อ